สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาของรายการจับกระแสถ้าเราจะพูดถึงในพื้นที่ของเมืองพัทยาบ้านเรานะครับนอกจากแสงสีเสียงแล้วก็รวมถึงน้ำทะเลที่สวยนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ในเรื่องของการทำกิจกรรมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเรื่องของกีฬาเรียกว่าในแต่ละเดือนที่ผ่านมาเราคงทราบดีนะครับว่ามีการจัดการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นทั้งทางน้ำหรือว่าทางบกหรือทางอากาศนะครับก็ล้วนแล้วนะครับเกิดขึ้นในพื้นที่ของเมืองพัทยาบ้านเราแทบทุกเดือนแทบทั้งสิ้นแต่ว่ายังมีการแข่งขันอีกหนึ่งรายการถือว่าเป็นรายการใหญ่เหมือนกันนะครับกับกิจกรรมของ OlympicDay สองพันยี่สิบสอง เอ่ยชื่อว่าโอลิมปิกโอ้โหหลายคนบอกว่าต้องยิ่งใหญ่แน่นอนวันนี้จะมาพูดถึงความเป็นมาว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะครับกับทางด้านของคุณกฤษณะบุญสวัสดิ์รองนายกเมืองพัทยาอยู่กับเราตรงนี้แล้วครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านรองนะคะ เข้าสู่รายการจับกระแส
ครับ ใช่ครับ
อย่างที่พี่ป๋อมได้เกริ่นไปเลยนะคะในส่วนของการจัดกิจกรรมที่จะถูกจัดให้มีขึ้นในพื้นที่เมืองพัทยา
ครับ อืม ครับ
อยากให้ท่านรองเนาะเล่าถึงที่มาที่ไปของการจัดงาน
ครับ
OlympicDay ในครั้งนี้หน่อยค่ะ
ครับ
ครับ กิจกรรม OlympicDay สองพันยี่สิบสอง นะครับผม เป็นกิจกรรมเพื่อจัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองวันโอลิมปิกสากลโลก
ครับ
อืม
ซึ่งจัดขึ้นโดยคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ
ครับ
อืม
เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนนั้นได้ออกกำลังกาย
อืม
และยังเป็นการส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับโอลิมปิกให้แก่เยาวชนอีกด้วยครับ
อืมครับผม
อืมนะคะแล้วขึ้นชื่อว่าโอลิมปิกเนี่ยมี
ครับผม
ครับ
ตั้งหลายประเทศอะค่ะท่านรองคะ
อะฮะ
ใช่ครับ
ทำไมในปีนี้เนาะในส่วนของคณะกรรมการโอลิมปิกโลกเนี่ยนะ
อืม ครับ
ครับ
คะเขาถึงเลือก
อืม
พื้นที่ประเทศไทย แล้วก็ใช้เมืองพัทยาของเราเป็นสถานที่ในการจัดงานในครั้งนี้ล่ะคะ
ครับ ในด้านของการที่คณะกรรมการได้เสนอจังหวัดชลบุรีนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นตัวแทนของจังหวัดในปีนี้นั้น
อืม
เพราะว่าจังหวัดชลบุรีนั้นมีความพร้อมในด้านของสถานที่พักและสถานที่การแข่งขันนะครับผม
อืม
ครับ
อืม
ที่มีความพร้อมค่อนข้างมาก
อืม
อืม
ทางคณะกรรมการจึงเห็นชอบให้ทางจังหวัดชลบุรีนั้นเป็นตัวแทนในปีนี้ครับผม
อ๋อครับเรา
อืม
ครับ
เคยจัดกิจกรรมแบบนี้มาก่อนไหมครับในประเทศไทยเอาเอาในประเทศไทย
ในครั้งนี้ก็คือของจังหวัดชลบุรีนะครับ
ครับ
จะเป็นครั้งแรก
ครับ
แต่ว่าเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อืม
นั้น
ครับ
จะมีจัดขึ้นที่จังหวัดพะเยาครับผม OlympicDay
อ๋อ
อืม
ครับ
ครับครับก็
อืม
ครับผม
จะมีแค่สองจังหวัดคือพะเยาเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ จังหวัดชลบุรี
อ่าชลบุรีนะครับนะครับโอ้สองสองอ่าสองครั้งติดต่อกันในประเทศไทยเลยนะครับนะโอ้โฮเขาเขาชอบในเรื่องของสถานที่อากาศด้วยหรือเปล่าครับหรือเขาความพร้อมคนไทยน่ารัก
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
<laughs> ครับ
<laughs> นอกจากความพร้อมแล้วคือ อ่า สภาพบรรยากาศนะครับคือ
ครับ
เราเนี่ยค่อนข้างที่จะแข่งขัน
อืม
ได้แทบทุก อ่า ทั้งปีนะครับเพราะว่ามีอากาศ
ครับ
อืม
ที่อบอุ่นของเมืองพัทยา
อืม ครับ
แล้วก็ประเทศไทยครับ
อืม
ๆอ๋
อืม เรียกว่ามีความพร้อมในทุกด้านนะคะ
ครับ ใช่ครับ ถูก
ครับ
พี่ป๋อมและที่สำคัญที่สุดเลยเมืองพัทยาของเราเนี่ยนะคะก็เป็นศูนย์กลาง
ต้องครับ อืม ครับ
ของการกีฬาโดยแท้จริงอยู่แล้วด้วยนะคะในครั้ง
ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
นี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี
อืม
ที่เราจะใช้พื้นที่เมืองพัทยาของเราเนาะในการจัดการแข่งขัน OlympicDay สถานที่ล่ะคะที่เราจะใช้ในการจัดการแข่งขันเนี่ยค่ะเป็นที่ไหนอะคะท่านรองคะ
อืม
ในด้านของสถานที่นะครับก็คือชายหาดนะครับชายหาดของเมืองพัทยานะครับ แต่ว่าเมนหลักๆของงานก็คือชายหาดพัทยากลางครับผม
อืม
ครับ
ครับ
อ๋อจะแข่งขันอะไรกันบ้างอะครับ
อืม
หรือว่า อ่า จัดแบบไหน รูปแบบของการจัดงาน
ครับ ในรูปแบบของงานนะครับก็คือไฮไลท์ก็คือจะมีการวิ่งบนชายหาดระยะทาง
ครับ
สองจุดแปด กิโลเมตร
อือ
อะฮะ
ห้ากิโลเมตร
ฮึ ค่ะ
ครับ
รวมทั้งมีกิจกรรมกีฬาสาธิตบนชายหาดอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นบีชเทนนิส
อืม
บีชวอลเลย์บอล พายซัพบอร์ด วินเซิร์ฟ
อืม
มวยสากลนะครับ ก็จะมีเป็นกีฬาสาธิตให้ประชาชนได้ที่สนใจนะครับ มาทดลองเล่น
ครับ อืม
กีฬาบนชายหาดได้ โดยจะมีโค้ชและนักกีฬาโอลิมปิกที่เคยไปแข่งโอลิมปิกมาแล้วนั้น
อืม อือฮึ
ครับ
คอยสอนประชาชนที่สนใจที่จะเล่นกีฬาสาธิตในบริเวณงานด้วยครับ
อืม อ๋
โอ้โฮ
ครับ
อเรียกว่าบริเวณชายหาดทั้งหาดของเมืองพัทยา
ใช่ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพัทยากลาง
ใช่ครับ
ก็จะรวบรวมเอากีฬาทุกประเภทที่ท่านรองได้บอกไปนะครับ
ใช่ครับ
นะครับ
อืม
โอ้ คือ คือเหมือนก็ไม่ได้แข่งขันใช่ไหมเหมือนกับว่ามาสาธิตให้ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า ทุก ๆ คนเข้าไปมีส่วนร่วมกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ โดยเมนหลักนะครับคืออยากจะให้เยาวชนในเมืองพัทยานะครับและชลบุรีได้มาทดลองเล่นกีฬาที่จะไปบรรจุอยู่ในโอลิมปิก
ครับ เออ ครับ อืม
อืม
นะครับผม
นะคะ
ครับ ๆ
ทีนี้ค่ะในส่วนของการจัดการแข่งขันในครั้งเนี้ยนะคะเราจะจัดทั้งหมดกี่วันนะคะเพราะโอ้โฮมีหลากหลายชนิดกีฬา
อืม
ครับ
มากเลยอะนะคะ
ใช่ครับ
โดยงานการจัดงานนะครับก็คือจะเป็นวันเดียวนะครับในวันที่
โอ้
อืม
สิบ กันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อืม
ครับ
ที่จะถึงนี้เป็นเพียงวันเดียวครับผม
อืม
ค่ะ
ครับ
อืม
ช่วงเวลาล่ะคะท่านรองคะตั้งแต่กี่โมงไปจนถึงกี่โมงอะคะ
ครับในส่วนของกีฬาสาธิตนะครับก็คือจะเป็นช่วงเวลากลางวันนะครับแต่ว่า
อืม
กิจกรรมเดินวิ่งระยะทาง สองจุดแปด กิโลเมตรและ ห้า กิโลเมตรนั้นจะเริ่มที่เวลา หกโมงเย็นนะครับไปจนถึงหนึ่งทุ่มครับเพราะว่าบนชายหาดก็จะค่อนข้างไม่ไม่ร้อนมาก
อืม
ถ้าเป็นช่วงเวลากลางวันก็คิดว่าน่าจะร้อนเกินไปครับ
อืม
อาใช่ครับ
ผมที่จะจัดงานวิ่งครับผม
นะ
อืม
บรรยากาศดีด้วยนะเพราะว่าวิ่งโอ้โฮระหว่างพระอาทิตย์ตกดินพี่ป๋อมและ
ครับ ๆ
ครับ
ริมชายหาดนะต้องไม่เหมือนที่อื่นแน่ๆนะ
ครับ อืม ใช่ครับ
ครับ
ในตอนที่จัดมาครั้งที่แล้วที่เราจัดที่พะเยาอะนะคะ
ครับ
อืม
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างอะคะท่านรองพอจะทราบไหมเอ่ย
ครับพอทราบมาครับผมก็คือจังหวัดที่พะเยานะครับก็คือจะเป็นการจัดในของริมน้ำนะครับริมแม่น้ำก็คือจะมีกีฬาส่วนมากจะเป็นกีฬาบนทางน้ำนะครับจะ
อืม ค่ะ
ครับ
มีพายซับบอร์ดแล้วก็
อืม
อ๋อ
มีกีฬาชกมวย
อืม
ค่ะ
บาสเกตบอลริมริมแม่น้ำครับ
อะฮะ
อืม
ผมครับ
ครับ
เหมือนเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวไปในตัวด้วย
ใช่ครับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวไปในตัวด้วย
อ้อนะคะคือพะเยาเนี่ยเขามีแล้วภูเขาลำธาร
ครับ ๆ
ครับทาน
ไงพี่ป๋อมนะคะเขาก็ไปจัดการแข่งขันแล้วไปจัดการสาธิตกันที่บริเวณ
อะฮะครับ
ครับ
นั้นส่วนพัทยาเรามีชายหาดที่สวยนะ
ครับ
ทะเล
เออมี
ที่
อะฮะ
ทะเลที่สวยงามเราก็จัด
สวยงาม
ครับ
ที่นี่อืม
ใช่ครับ ๆ นอกเหนือจากมาพักผ่อนแล้วนะครับ ก็จะได้เห็นกีฬาสาธิต แล้วก็ให้ทุก ๆ คนมีส่วนร่วมกันด้วยนะครับ นะครับ
อืม
ตรงนี้ถ้าเกิดคนที่อยากจะเข้าไปมีส่วนร่วมนี่ เขาจะต้องทำตัวแบบไหนยังไง มีความพร้อมอย่างไรกันบ้างครับ
ก็คือสามารถมาตัวเปล่าได้เลยนะครับครับผมแต่ว่า
<laughs> ครับ ครับ
อืม
ถ้าเกิดในส่วนของการวิ่งก็คือต้องมีรองเท้าวิ่งมีการเตรียม
อา
ชุดออกกำลังกาย
ครับ
ในการวิ่งนะครับผม
อา
อืม
แต่ในด้านของกีฬาสาธิตนั้น
ครับ
คือแทบจะไม่ต้อง
อะไรเลย
เตรียมอะไรมาเลยนะครับมา
อืม
อะฮะ
มามาเรียกได้ว่ามาตัวเปล่าได้เลยครับเป็นนักท่อง
ครับ
อืม
เที่ยวก็สามารถที่จะมาทดลองเล่นกีฬาสาธิตได้ครับผม
อืม
อืม
อ๋อครับ
ครับ
นะคะ
เอ๊ะ อย่างวิ่งนี่เอ่อต้องมีเสียค่าสมัครค่าอะไรยังไงบ้างไหมครับ?
เออ
มีนะครับก็คือค่าสมัครในการแข่งขันวิ่งอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผม
อืม ครับ
อืม
ซึ่งสามารถสมัครได้ที่เพจ Facebook Olympic Day Thailand นะครับก็ในนั้นก็จะมีลิงก์การสมัครอยู่ครับผม
อืม ครั
อืม
บ ๆ ๆอืม
นะคะแล้วรับจำนวนจำกัดหรือเปล่าคะท่านรองขา
ในตอนนี้ก็คาดว่านะครับรับผู้สมัครไว้ที่ สี่พัน คน
ค่ะ
อืม
ครับแต่ตอนนี้ก็ ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผู้สมัครอาจจะคิดว่าเป็นครั้งแรกที่ได้วิ่งบน
อืม
อืม
ชายหาดอาจจะ
อืม
มีความเหนื่อยเหนื่อยกว่า
อา
อือๆ
วิ่งบนพื้นพื้นพื้นแข็งปกตินะครับแต่ก็
ครับอืม
อืม
อยากจะขอบอกว่าไม่จำเป็นที่ต้องวิ่งอย่างเดียวก็ได้นะครับอาจจะเป็นเดินสลับวิ่งหรืออาจจะเป็นเดินเพียงอย่างเดียวก็ได้นะครับผม
ครับ อืม ครับ
อืม
ครับ
อาจจะเป็นครั้งแรกของพัทยาด้วยเนาะที่จัด
อืม ครับ
ครับ
ในส่วนของกิจกรรม Olympic Day นะคะก็เลยอาจจะยังไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์ไป
อะฮะ ครับ
ใช่ครับ
มากเท่าที่ควรนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราทราบแล้วนะคะคุณผู้ชมเข้าไปได้นะคะที่
อืมๆครับ
Facebook OlympicDay Thailand
ใช่ครับ
ครับ
นะคะแล้วก็จะมีลิงก์คุณผู้ชมคลิกเข้าไปสมัครได้เลย
อืม
เพียง สามร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะคะก็จะได้ร่วมวิ่งออกกำลังกายนะคะชม
ใช่ครับ อืม ครับ
ครับ
บรรยากาศชิลๆสวยๆของพระอาทิตย์ตกดินยามเย็นด้วย
ใช่ครับ
อ่า
ทุกระยะไหมครับ ในราคานี้ สามร้อยเจ็ดสิบ บาท
สองระยะ สองจุดแปด สองจุดแปด กิโลเมตรและ ห้า กิโลเมตรราคาเดียวเลยครับสามร้อยเจ็ดสิบ
อ๋อราคาเดียวกันอา
อืม
ท่านก็จะได้เสื้อเสื้อสวยๆจาก Olympic Day นะครับ
ครับ อืม
อืม
และเมื่อวิ่งจบแล้วก็จะได้เหรียญเป็นที่ระลึก
ครับ
เลยครับผม
โอ้โฮ
อ่า
ครับนักวิ่งไม่พลาดแน่นะ
นะคะ เพราะฉะนั้น
เชื่อว่านะ
ไม่ไม่น่าพลาดเพราะว่าหลายๆท่านนะที่เป็นนักวิ่งพี่ป๋อมเขาก็จะสะสมสะสมเสื้อเอยสะสมเหรียญด้วยประมาณนี้
<chuckles> ครับ อาครับ ครับ เออ ครับ
แล้วก็อยากจะเป็น อยากจะเป็นคนแรกของการแข่งขันแบบ
อืม ๆๆ
ครับ
นี้นะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะว่า
ครับๆอืม
อีกนานแค่ไหน
ครับ
ในส่วนของกิจกรรม Olympic Day จะถูกจัดในพื้นที่เรา
ใช่
ใช่ครับ
อ่านะคะเพราะฉะนั้นก็ต้อง
ครับๆอะฮะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ คุณผู้ชมเนาะสร้างสรรค์กิจกรรมดีๆนี้ที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่เมืองพัทยาของเรานะคะ
อืม ครับ
ก็ไปสมัครกันเยอะๆเพราะว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาต้องขออนุญาตนะคะ
ครับ
เรียนถามที่ผ่านมา
อา
เอ่อ พัทยามาราธอน
ครับ
โอ้โห ล้นหลามมาก
โอ้โห
อืม
ประสบความสำเร็จมากใช่ไหมคะครั้งนั้น
เยอะมากครับ ใช่ครับ ผู้เข้าร่วมก็จากคร่าวๆนะครับที่ทราบมาจากผู้จัดไตรลีกนะครับอยู่
ครับ
อา
ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ท่านครับผม
โอ้โ
โอ้โ
หนึ่งหมื่นนัก
ฮ
ฮ
วิ่งเลยครับผม
ใช่ไหมคะ
ครับ ๆแล้วอ่า
ครับ
เราแยกจากเมื่อก่อนวันเดียวเป็นสองวันในในครั้งนี้
เป็นสองวันด้วย
เป็น
อืม
ครับ
ไงบ้างครับ เสียงของนักวิ่งเขา เขาบอกกับเรายังไงบ้างไหมครับ?
จากที่รับฟังจาก feedback มานะครับก็คือนักวิ่งชอบนะครับเพราะว่า
ครับ อ๋อ
เออ
ไม่แออัดนะครับแล้วก็มีการมอบรางวัลเนี่ยก็ไม่ต้องรอนานด้วยนะครับ
ครับ อืม ครับ
อืม
ครับ
นักวิ่งก็ค่อนข้างชอบครับผม
นะคะ
อ๋อแล้วต่อ
อา
ๆ ไปในปีหน้า ๆ นี่จะเป็นไงบ้าง สอง วันเหมือนเดิมไหมครับ?
ในส่วนของปีหน้านะครับพัทยามาราธอนก็จะมี
ครับ
การอัปเกรดนะครับ
ครับ
เป็นระดับ Southeast Asia นะครับ
โอ้
ให้ยิ่งใหญ่ขึ้น
โอ้โฮ ค่ะ
ครับ
ก็คือจะมีการร่วมมือระหว่างประเทศมาเลเซียนะครับ
อืม
ให้มาของนักวิ่งมาเลเซียนั้น
อา
อืม
มาวิ่งที่ประเทศไทยด้วยครับ
ไทยเราอืม
อืม
การจัดงานในปีหน้าก็คือจะ ยิ่งใหญ่มากกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับ
โอ้โฮครับ
โอ้โฮ นะคะ
ๆ
เพราะฉะนั้นต้องรอติดตามเลยนะคะ ในส่วนของงานพัทยามาราธอนนะคะยิ่งใหญ่
ใช่ครับ อืม
อลังการในทุกปีเว้นไป
ครับ
สอง ปีปีนี้กลับมาจัดอีกที
อืม
โอ้โฮ อลังการมากๆเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักก่อนครู่นึง
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ
ครับ
ในส่วนของกิจกรรม OlympicDay สองพันยี่สิบสอง
อืม
ในพื้นที่เมืองพัทยาค่ะ ช่วงนี้พักก่อนครู่เดียวค่ะ
Sophoncabletv ศูนย์รวมความบันเทิงของคนพัทยา ให้คุณได้มากกว่า ครอบคลุมกว่า ด้วยระบบส่งสัญญาณผ่านไฟเบอร์ออปติก รับชมได้ด้วยระบบดิจิตอล หนึ่งร้อยห้าสิบ ช่อง และระบบอนาล็อกกว่า เจ็ดสิบ ช่อง ให้คุณได้เลือกชมได้หลากหลาย ด้วยช่องสัญญาณคุณภาพ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สาม แปด สี่ สอง สาม เจ็ด เจ็ด เจ็ด
พูดคุยกันต่อในช่วงที่สองนะคะ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับเราในรายการจับกระแสค่ะ พูดคุยถึงกิจกรรม
ครับ
ที่ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ยังไม่เคยถูกจัดขึ้นในพื้นที่เมืองพัทยามาก่อนเลยนะคะ คุณผู้ชมนั่นก็คือกิจกรรม
ครับ
OlympicDay สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง
ครับ
ช่วงต้นเราพูดกันไปแล้วนะว่าเออเมื่อก่อนเนี่ยเขาจัดที่ไหนยังไงบ้างนะคะแต่ว่าณปัจจุบัน
อืม ครับ อืม
ในเดือนกันยายนเนี่ยเราจะจัดที่พัทยา
ครับ
ครับ
วัตถุประสงค์หลักๆเลยอะค่ะท่านรองขาของการจัดงาน OlympicDay ในพื้นที่เมืองพัทยาคืออะไรอะคะ
ครับ วัตถุประสงค์ของงานนี้นะครับก็คือการรณรงค์ให้ผู้คนทุกเพศทุกวัยได้มาออกกำลังกายนะครับ แล้วก็เป็นการเข้าใจถึงวัฒนธรรมของโอลิมปิก
อืม
ซึ่งนั่นก็คือการรณรงค์งดโลกร้อนนะครับผมให้ทุกท่าน
ครับ
อืม
นั้นได้รณรงค์ลดโลกร้อน และในส่วนของเตรียมความพร้อมในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพในการจัดเป็นยูธโอลิมปิกปี
ค่ะ
สองพันสามสิบ ที่จะถึงนี้นะครับ
โอ้อีก
อ๋อคือหมายถึงในพื้นที่เมืองพัทยาของเราอะเหรอคะ
อืม ๆ
ใช่ครับ ในจังจังหวัดชลบุรีและเมือง
ครับ จังหวัด
อ๋อจังหวัด
พัทยาด้วย
ชลบุรี
ชลบุรี
ครับผม
ครับ อีก แปด ปีข้างหน้า
ปีข้างหน้าครับ
ต้อง ต้อง ต้องมีการเสนอยื่นไปก่อนนะครับตรงนี้
ใช่ครับ โดยจะมีคณะกรรมการ
อา
ครับ
โอลิมปิกโลกนะครับมาเข้าร่วมสังเกตการณ์ในงานครั้งนี้ด้วยครับผม
อืม ๆ ครับ อ๋อแล้วมีคู่แข่งไหมครับ?
อ๋อ
ในครั้งนี้นะครับ
ครับ
ผู้ที่เสนอตัวเป็นจัดการแข่งขันยูธโอลิมปิกปี สองพันสามสิบ
ครับ
ก็คือประเทศอินเดียและ
อา โอ้
อืม
ประเทศไทยที่คณะกรรมการโอลิมปิกโลกได้เลือกสองประเทศนี้ครับผม
ครับ อืม อ๋
อ๋อ
ครับ
อ ครับ ตอนนี้เรายื่นไปแล้วใช่ไหมครับ ยื่นเสนอไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับยื่นไปแล้วครับผม
อ๋อ
อืม
ครับผมครับ
อันนี้ก็เหมือนเป็นการโชว์ศักยภาพนะพี่
โอ้โฮ อาใช
ใช่ครับ
่ๆๆครับ
ป๋อมนะให้เขาได้เห็นนะคะว่า
ครับ
ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองพัทยาเนี่ยเรามีความพร้อม
อืม ครับ
มากน้อยแค่ไหนอืม
ครับ และเราจะทราบผลเมื่อไหร่อย่างไรอะครับ?
การทราบผลนะครับก็คือภายหลังของ OlympicDay ที่จะที่จะถึงนี้นะครับครับผม
อะฮะ ครับ
และในปีหน้านั้นก็จะมีการจัด
อืม
OlympicDay อีกแต่ยังไม่ทราบว่าเป็นที่จังหวัดใดในประเทศไทยครับผม
อ๋
ครับ
อืม
อ
ถึงจะทราบผลครับผม
ครับๆ
อืม
อื
ครับ
นะคะ
ม ๆ ๆ ๆ
อะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะ
ใช่ครับ
<laughs> ครับ
ว่า ในส่วนของวันที่ สิบ กันยายนที่จะถึงนี้อะนะคะ
อา ครับ
ครับ
การจัดงาน เอ่อ OlympicDay ในพื้นที่เมืองพัทยาของเราเนี่ยจะแบบโอ้โฮ
อืม ครับ
ยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าเราพูดถึงเมืองพัทยาตอนนี้ นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวสวย
ครับ
ๆ เนี่ย
อืมๆ
ส่วนใหญ่เราก็จะนึกถึงการจัดกิจกรรมกีฬา
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าเดือน
ใช่ครับ
เดือนหน้า
สิงหาคม
ช่วง ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย
เออๆ
กิจกรรมอัดแน่นมากเลยใช่ไหมคะท่านรองคะ
ครับ
ใช่ครับในเดือนส่วนของเดือนหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นงานพัทยา
ค่ะ
Music Festival แล้วในวันที่
อืม
สิบสาม ก็จะมีงานพัทยา Trail นะครับซึ่ง
อะฮะ
อืม
เป็นการวิ่ง trail เริ่มจาก
อืม
ลานบาลีไฮนะครับไปจนถึงบนเขาพระตำหนักเมืองพัทยา
ค่ะ
ครับ
และในส่วนของวันที่ สิบสี่ นั้นก็จะมีการวิ่ง Lion Run นะครับซึ่งจะเริ่มที่สนามกินสนามกีฬาอินดอร์ชัยพฤกษ์นะครับไป
อืม อืม ค่ะ
ครับ
จนถึงอ่างเก็บน้ำห้วยซักนอกครับผมครับ
อืมครับๆ
อืมนะคะ
ครับ
มีโลมงโลมารันอะไรอีก โอ้หลาย
อาใช่ครับ
โรมารันก็เยอะครับโรมารันด้วย
นะคะ
อืม
ครับ
ก็คือมีหลายกิจกรรมมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ
ใช่ครับ
อัดแน่นอยู่ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของกิจกรรม OlympicDay ท่านรองบอกว่ามีกีฬาสาธิตด้วย
อืม ครับ
กีฬาสาธิตเนี่ยนะคะ ที่เป็นไฮไลต์เลยเนาะที่จะมา
อืมๆ
ครับ
สาธิตให้ประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวได้ ได้ลองเล่นกันเนี่ยนะ มีกีฬาชนิดไหนบ้างอะคะ?
พูดถึงไฮไลท์ของกีฬานะครับผมคิดว่าทุกกีฬาเนี่ยคือไฮไลท์หมดเลยนะ
อืม
นะ
ครับ
ครับไม่ว่าจะเป็นบีชเทนนิสบีชวอลเลย์บอลพาย
ค่ะ อะฮะ
อืม
ซับบอร์ดซึ่งตัวผมเองนั้นก็เป็นประธานสมาคมกีฬาซับบอร์ดแห่ง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ชลบุรีด้วยนะครับ
ครับ
อะฮะ
แล้วก็วินเซิร์ฟนะครับ
อืม
เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ทุกกีฬาเลยครับผม
โอ
คือเขาจะมีจุดเด่นต่างกัน
้ ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับ
ท่านรอง อืมนะคะ
ครับ
ใครที่ชอบกีฬาทางน้ำเนี่ยนะคะ
อืม
ไปหาท่านรองได้เลยนะคะเพราะว่า
ครับผมครับ
ใช่ครับผม
นะคะ หรือว่าถ้าเกิดจะแบบว่าเป็นกีฬา
<chuckles>
เป็นวอลเลย์บอล อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่เล่นอยู่บริเวณชายหาดแบบนี้ก็มีเหมือนกัน
อา
ครับ
อา เพราะฉะนั้นก็ไป
ใช่ครับ ๆ
ไปลองสัมผัสกันดูนะคะว่า
ครับ
เออเสน่ห์ของกีฬาชนิด
ใช่ครับ
อืม
ต่าง ๆ มันอยู่ที่ตรงไหนนะ
เผื่อ อ่า เรียกว่าชอบแล้วมุ่งมั่นที่จะเป็นนักกีฬาทีมชาติต่อไปในอนาคต
ใช่
ใช่ครับ
ได้เลยนะครับ
นะคะ
นะครับ แล้วเราคาดหวังไหมครับ ผู้ที่ ก จะเข้าร่วมว่ามากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับ?
ทางผู้จัดงานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับก็คาดหวังไว้ที่
ครับ
สี่พัน คนครับผมที่จะ
อืม
อืม
ครับ
มาร่วมงานในการวิ่งบนชายหาดในครั้งนี้ครับผม
อืมนะคะ
อ๋อคือกิจกรรมวิ่งนะครับ
อืม
ใช่ครับ
นะครับ อ่า ตรงนี้นะ
นะคะ
ท่านรองครับ แล้วในการจัดงาน Olympic Days ในครั้งนี้นะครับ มีภาคส่วนไหนเข้าร่วม หรือว่าได้ร่วมกับเราทางเมืองพัทยาบ้างไหมครับ?
ภาคส่วนสำคัญนะครับที่ได้ร่วมกันจัดงานกีฬาในครั้งนี้นะครับก็คือกีฬาจังหวัดชลบุรีครับผมที่ได้มีการประสานงานและทำงานกันมาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับผม
ครับ อืม อ๋อ ครับ
ครับ
ๆอาครับผม
อืม นะคะ
ครับ
ก็จะมีหลาย ๆ ภาคส่วนนะคะที่ประสานความร่วมมือกันอยู่อะนะคะที่สำคัญที่สุดเลยถึงแม้ตอนนี้
อาใช่ครับๆอืม ครับ
สถานการณ์โควิด สิบเก้า จะดีขึ้นแล้วอะนะคะแต่ว่าในส่วนของการจัดการ
อืมครับ
เอ่อ จัดกิจกรรม OlympicDay เนี่ยเรายังคงเข้มงวดมากน้อยแค่ไหนอะคะ?
ครับในการจัดงานนะครับในการก็จะมีมาตรการในการโชว์ผลการการฉีดวัคซีนนะครับ
ค่ะ
อืม
ในขณะนี้ก็จะเป็นสามเข็มแล้วนะครับ
อืม
อืม
จึงจะสามารถเข้าร่วมงานได้นะครับ
อืม
อืม
โดยที่ยังไม่ต้อง มีการแสดง ไอ ดี เค เนื่องจากว่าเป็นการจัดงานในที่โล่งนะครับผม
อา
อืมครับ
ครับ
นะคะ อะ แล้วก็เราก็มีประสบการณ์จากการจัดงาน
ๆอะฮะ
เอ่อ พัทยามาราธอนมาแล้วด้วยนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
คะทุกอย่าง โอ้โฮ คือ perfect มากในส่วนของงานนั้นนะเออหลายเห็นหลายคนโพสต์
ครับ ครับผมครับ
หลายคนแชร์ แล้วก็มีความสุขตามไปด้วยนะคะมันสร้างสีสันให้กับพื้นที่เมืองพัทยาด้วยนะคะ
อืม ครับ ใช่ครับเราต้องมีการเตรียมสถานที่อะไรเพิ่มเติมไหมครับ ท่านรองครับ
อืม
ในด้านในด้านของสถานที่นะครับ
อะฮะ
ของทรายทรายในที่การวิ่งนะครับ
ครับ
จะต้องมีการอัดบดของ
อืม
อืม
ทรายนะครับให้แน่น
ครับ
แล้วก็จะมีรถของการกรองทรายใน
อืม
พวกเศษขยะนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะมีการวิ่งครับผม
อื
ครับ
อืมนะคะก็มีการเตรียมความพร้อมเ
ม ครับๆ อะฮะ
ครับ
ป็นอย่างดี ที่สำคัญที่สุดตอนนี้ชายหาดพัทยาของเราก็สวยงามแล้วด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับ
นะคะ อะ ก็อยากจะเชิญชวนเนาะคุณผู้ชมทุก
อืม
ๆ ท่านนะคะ
ครับ
ถ้ามีเวลาว่างในวันที่ สิบ กันยายนต้องมานะคะ เพราะว่ากิจกรรมดี
ใช่ครับ
ๆ แบบนี้ก็อย่างที่บอกไปไม่รู้ว่าจะ
ครับ
จะจัดขึ้นอีกทีเมื่อไหร่นะคะ
ใช่ครับ
อืม ๆครับ
ทีนี้ในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ ท่านรองขา เราจะมีการปิดถนนหรือไม่อย่างไรอะคะ
ในส่วนของการปิดถนนคงไม่มีนะครับเพราะว่าเป็นการจัดงานบนชายหาดเพียงเท่านั้นนะครับ
อืม อ๋อของชายหาด
ครับๆ
ก็คือให้ประชาชนสามารถสัญจรผ่านไปมาได้แล้วก็
อืม
อืม
จอดรถบริเวณชายหาดเพื่อที่ว่าจะมาร่วมงานได้อย่างสะดวกครับผม
อ๋อ แล้วมีประสานกับทางศูนย์การค้าในพื้นที่มากน้อยแค่ไหนอย่างไร
อืม
ครับ
บ้างไหมครับ?
ในด้านของห้างเซ็นทรัลนะครับก็คือได้เอื้อเฟื้อสถานที่จอดรถและ
ครับ อืม ครับ
มีสถานที่ที่จะจัดงาน
อืม
บริเวณด้านหน้าของงานของของห้างด้วยก็คือจะมีลานบาสเกตบอล
ครับ
สามคูณสาม
อ๋อ
นะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งจะจัดขึ้นที่บริเวณหน้าห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลเลยครับผม
โอ
อื
ครั้บ
ม
ครับผม โอ้โฮกิจ
นะคะ
กิจกรรมกีฬานี่เยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ
ใช่
มาเที่ยวพัทยาสนุกสนานแน่นอนนะครับ <laughs> ครับ
ใช่นะคะเรียกได้ว่าคอกีฬานี่มาในช่วงวันดังกล่าวเนี่ยนะคะเต็มอิ่มแล้วก็จุใจกับกีฬาชนิดต่าง
อา ๆครับ ถูกต้อง
ๆ แน่นอนอื้อฮือ
ครับ ๆทุกกลุ่มวัยใช่ไหมครับ?
ใช่ครับ
อะฮะ
แต่ทางคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยก็คือจะ
ครับ
ค่ะ
เน้นย้ำไปที่เป็นเยาวชนนะครับโดย
อ๋อครับ
อืม
ที่ทางทางเมืองพัทยานั้นก็คือได้ให้ทางโรงเรียนเมืองพัทยาเมืองแปดนะครับ
อืม ครับ
ได้ไปเข้าร่วมด้วยครับผม
โอ
ครับ
้ครับผม
อืม
เอ๊ะ พูดถึงกีฬาในพื้นที่เมืองพัทยาบ้านเรา ในส่วนของเมืองพัทยา เรามีการส่งเสริมเยาวชนของเราอย่างไรกันบ้างครับ ท่านรองครับ
ครับ ในด้านส่วนของกีฬาทางน้ำนะครับก็คือจะได้มีการคัดเลือก
ครับ อืม
นักเรียนโรงเรียนพัทยาเมืองเจ็ดนะครับที่สนใจในกีฬาทางน้ำให้มาทดลองเล่น
ครับ อืม ครับ
กีฬาวินเซิร์ฟกีฬาพายซับ
อืม
ที่ชายหาดจอมเทียนนะครับอยู่ทุกวันนี้
ครับ ครับ
ซึ่งก็มีนักเรียนเข้าร่วมเป็นจำนวนมากให้การ
ครับ
อืม
สนใจนะครับ
อืม
ซึ่งนักเรียนที่เข้าร่วมเนี่ยบางบางคนเนี่ยอาจจะมีศักยภาพ
ครับ
ในการที่จะพัฒนาไปสู่ระดับโอลิมปิกได้ครับผม
อืม
อืม นะคะ
เอ๊ะทำไมต้องเป็นเมือง เจ็ด อะครับ ที่ไปกีฬาเซิร์ฟอย่างเดียว <chuckles>
เพราะว่าเมืองเจ็ดอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ใกล้อยู่ใกล้กับศูนย์บริการกีฬาทางน้ำของหาดจอมเทียนด้วยครับผมแล้วก็
ครับ อ๋อครับๆอืม ๆ ๆ
ที่ผ่านมานั้นเนี่ยมีนักกีฬาซึ่งเรียกได้ว่าเรียกได้ว่าเป็นฮีโร่นะครับคือน้องดาว
ครับ อะฮะ อาใช่
อืม
สิริพรแก้วดวงงามนะครับอยู่
ๆ ครับ
ค่ะ
ที่โรงเรียนเมืองเจ็ดด้วย
อะ
ค่ะ
ฮะ
พวกนักเรียนที่นั่นก็คืออาจจะเห็นว่าน้องดาวเนี่ยเป็นฮีโร่ของโรงเรียนแล้วก็
ครับ ครับ
อา
อืม
อยากที่จะเจริญรอยตามรุ่นพี่ครับ
อา
อา
ผม
อา
ครับ
ครับๆอา
นะคะอย่างเหมือนพี่ดาวอา
ใช่
อะไรประมาณ
ใช่ครับ
ครับๆครับ
นี้นะคะทีนี้ใน ในส่วนของวันดังกล่าวเนี่ยนะคะ
อืม ๆ
ในส่วนของกีฬาสาธิตเราจะได้ จะเจอพี่ดาว กระทบไหล่พี่ดาวไหมคะ
เจอแน่นอนครับผม
เจอแน่นอน
อา เพราะฉะนั้น
ครับผม
<chuckles>
แฟนคลับ
ครับ
ห้ามพลาดนะคะก็
อืม
ครับ
ไปขอคำปรึกษาพี่ดาวกันได้นะว่าถ้าชื่นชอบแบบนี้เราจะเริ่มต้นที่ไหนอย่างไรดี
ใช่ครับ ครับๆ อืม ครับ
ครับ
นะคะ
ผมที่ถามอย่างงี้ไม่ใช่อะไรหรอกครับ น้อง ๆ โรงเรียนเมืองอื่น ๆ สามารถที่จะ
อา
ใช่ครับเข้าร่วมได้ด้วย
มาเป็นเหมือนกับพี่ๆนักกีฬาได้นะครับ
ครับ
นะครับ
อืม
อ่า ก็เรียกว่าเปิดโอกาสนะตรงนี้นะ อ่า ใครที่อยากจะเอาดีทางด้านของกีฬานะครับนะครับ
อืม
มา
โอกาสมาถึงแล้ว
อ่าโอกาสมาถึงแล้วนะครับรีบคว้า
นะคะ ไปหัดกันใช่ไปหัดกันได้
<chuckles> ครับ
ไปลองกันได้
อาใช่
บางทีเราเคยได้ยินมาตลอดว่ากีฬาชนิดนี้เป็นแบบนั้นแบบนี้
ครับ ครับ อืม
แต่เรายังไม่เคยสัมผัสงานนี้
ใช่ครับ
ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
ถูกต้องครับ
ครับ
อา สุดท้ายแล้วครับ อ่า เนื่องด้วยเวลานะครับท่านรองครับ อยากจะให้ท่านรองได้ฝากอะไรเกี่ยวกับกิจกรรม Olympic Days ที่จะเกิดขึ้นครับ
ครับผมก็อยากจะฝากไปถึงพี่น้องประชาชนในชลบุรีและทุกภาคของเมืองไทยนะครับผมอยากจะให้มาร่วมในการจัดงานในครั้งนี้นะครับก็บางท่านอาจจะเห็นว่าเป็นการวิ่งครั้งแรกบนชายหาดนะครับก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับไม่ไม่จำเป็นที่จะจะต้องวิ่งอย่างเดียวก็สามารถที่จะเดินสลับวิ่งหรือเดินไปอย่างเดียวก็ได้
ครับ อืม ครับ
ซึ่งงานในครั้งนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมเมืองพัทยาในด้านของการเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงกีฬานะครับก็อยากให้ทุกท่านมาร่วมงานกันเยอะๆครับผม
อืม
ครับผม ครับ อ่า นี่ก็คือกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบ กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ นะฮะ ที่บริเวณชายหาดเมืองพัทยานะครับ อ่า ร่วมกิจกรรมกันได้ แล้วก็ยังมีกีฬาสาธิตอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณครับกับกิจกรรม อ่า Olympic Days นะครับ ที่ทางด้านของรองนายกเมืองพัทยา คุณกฤษณะบุญสวัสดิ์นะครับ ได้มาพูดถึงถึงกิจกรรมดีๆตรงนี้ให้เราได้รับทราบ และก็รวมถึงเราทุกคนครับ อ่า ร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับ ในการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่จะเดินทางมา อ่า แข่งขันกีฬากันนะครับ หรือว่ามาทำกิจกรรม หรือจะมาเที่ยวพักผ่อนก็ตามนะครับ ขอให้มีความสุขในวันเวลานั้นนะครับ วันนี้เราทั้งหมดต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านรองด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อ่า เนื่องด้วยเวลาครับ หมดลงแล้ว วันนี้เราทั้งหมดลาแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ